ห้าจะห้าสี่สามสองป้าย
ด้านหลังผมจะเป็นภาพตั้งแต่สมัยที่เขาสร้างนะครับ จะมีภาพหลายๆภาพ สองสามสี่ห้าภาพที่เขาเริ่มสร้างสะพานโกลเด้นเกตแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะกลับมาดูอีกเที่ยวหนึ่ง ขณะนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ขึ้นไปดูสะพาน โกลเด้นเกตนะครับเห็นชัดๆ เราจะไปเหยียบสะพานเลย และมีคนเขามอง แต่วิวด้านนอก นะตอนนี้เราจะพาท่านผู้ชม ไปเห็น สะพาน นะซึ่งเป็นมุมกว้าง นี่เขาเรียกว่าทะเลทะเลอะไรครับคุณจุ๋มครับ แปซิฟิกป่ะ
อ่าฮะ
น่านี่เป็นทะเลแปซิฟิก ข้างระหว่างเมืองอีกฝั่งหนึ่งเป็น ไอ้ฝั่งนู้นเขาเรียกซานฟรานซิสโกนะ
ฝั่งฝั่งนี้ฮะฝั่งที่เราอยู่
ฝั่งนี้เป็นซานฟรานฝั่งนู้นเป็นอะไร
ก็ฟานฟานเหมือนกันฮะ
ซานฟรานเอาข้ามเป็นระหว่างเชื่อมกันทั้งสองฝั่ง
อ่าฮะ
ที่ถามช่างภาพ
เหมือนเหมือนเหมือนเมืองอกแตก
อ่า เพราะว่าไม่รู้ฮะเพิ่งมาวันแรกเหมือนกัน มาครั้งแรกที่อเมริกาด้วย คือสะพานโกลเด้นเกตเขาสร้างด้วยเหล็ก เหล็กเท่านั้นเลย มันก็ไม่แปลกอะไรกับสะพานพุทธนะครับ ถ้าหากสะพานพุทธ
แต่แต่ไอ้ไอ้เส้นสลิงข้างในมันจะเป็นเหล็กเล็กๆเรียง
อ่า
กันอยู่
ถ้าหากสะพานพุทธมันยาวกว่านี้ มันก็คงจะเป็นสภาพแบบนี้เพราะสะพานพุทธเราก็สร้างด้วยเหล็กเหมือนกัน แล้วก็ที่สลิง ที่เขาใช้อยู่ที่สะพาน ก็คงจะเหมือนสะพานพระรามเก้า ของเราครับแต่ว่า ด้วยมันใหญ่โตมโหฬารกว่านั่นเอง แล้วนี่ นี่คืออะไร
อ่าเปิดเปิดสะพาน
ไฟสโต
อ่าฮะ
อ๋อนี่เป็น
ถ้าเกิดมีอะไร something บางอย่างสมมุติว่ามีระเบิดวางอยู่
อ่า อ่า
หรือมีอะไรทั้งหมดเนี่ยให้กดนี่บอกเขา
กดนี้
อย่างรูปรูปตัวอย่างนี้เห็นไหมถ้าคุณเห็นว่ามีมีถุงสีดำ
อ๋อ ตัวอย่าง See something say something
อ่า อ่าฮะ ได้คุณก็กดมาที่ปุ่มสีแดงว่า
อ่า
มีถุงดำวางอยู่อาจจะเป็นระเบิดสะพานก็ได้อ่า
นี่โชคดีที่อยู่ประเทศอเมริกา
อ่าฮะ
ถ้าอยู่เมืองไทยคงมีคนกดปล่อยนะกดอาจจะทุกสองชั่วโมงก็ได้ต้องวางกันทุกสองชั่วโมง
ครับ อ่าฮะ
เอาละฮะเนี่ยเราจะพาท่านเข้ามานี่นี่ก้าวแรกที่จะพาก้าวเท้าไปคือ เราจะเหยียบสะพานนะครับอ่ะเรียบร้อยนี่คือ
ถึงโกลเด้นเกตแล้ว
สะพานโกลเด้นเกต
sorry sorry
มาดูนี่นี่เขาดูหมอหมอ นี่คือเหล็ก เนื้อตันตันเหล็กเหล็กตันตันเลยนะ ไม่มีสนิม เหล็กดีมาก นี่ ก็จะมีนักท่องเที่ยว อ่าฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล yeah yeah ฮัลโหล ว้าวว้าวนี่ การขี่จักรยานที่นี่นะฮะเป็นที่นิยมอย่างมาก เขาจะไปไหนมาไหนก็ต้องขี่จักรยานกัน ขี่กัน การท่องเที่ยว ก็
โอเค
ตามมาครับตามมาตามมาเรื่อยๆ speed check ไป
เสียงจะดังเลย
พาหลัก คุณวราพร ที่เขาเขียนเขาแปลว่ายังไง
มีเรดาร์เช็ค speed
เช็คเช็คด้วยเรดาร์ห้ามขับเกิน
อ๋อ
สี่สิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมง
อ๋ออันนี้เป็นป้ายเตือนผู้ขับรถนะครับถ้าหากขับเกิน สี่สิบห้า ไมล์ จะมีเรดาร์เขาตรวจเช็คอยู่ นะเป็นป้าย speed limit สี่สิบห้า ไมล์ต่อกิโลต่อชั่วโมง อ่า สังเกตดูนะฮะยอดตรงยอดสะพาน สูงไม่สูงจะมีก้อนเขาเรียกว่าเมฆ นะถึงถึงเมฆเลย
สูงเฉียดเมฆสูงเฉียดเมฆ
นะ แต่ว่า ก็อีกแหละเมฆตรงนี้อาจจะต่ำนะครับแต่ว่าเมฆเมืองไทยอาจจะสูงก็ได้ มันก็สูงพอสมควรแหละ เขาเรียกว่านี่คือหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกซึ่งสร้างมาจากเหล็กล้วนๆเหล็กทั้งหมดกี่ตัน
ไม่เขาบอกต้อง ต้องระวังจักรยานของคนคุมเด็กด้วยนะ
อ่า โอเค ให้เด็กระวังจักรยานหรือให้จักรวาลระวังเด็ก
ทั้งทุกคนระวังจักรยานกับคนจูงเด็ก
<laughs> โอเคคนก็ต้องระวังจักรยานจักรยานก็คือระวังคน ก็
คุณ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 นิดคุณนิด
กล้องกล้องกล้อง
อย่าสะพายกล้องอย่างนั้น
มามานี่มานี่ อ่ามานี่นี่
เออใส่กระเป๋าอะ จูงเด็กกัน
คล้องคล้องคอตรงๆข้างหน้า
อ๋อนี่ข้างล่างจะมีเห็นนะครับท่านผู้ฟังครับเห็นลานเลนจักรยานอยู่ด้านซ้ายไปกลับสวนทางกันอีกฝั่งหนึ่งจะเป็น เลนคนเดิน นะ ดูด้านล่างก็ รถเดินไปรถข้ามไปมาไม่ขาดระยะ แล้วก็ผู้คนก็
อากาศ
อากาศเย็นไหม
เย็น
ระดับนี้เป็นแบบเป็นปกติของซานฟรานป่ะ หรือว่ามันต้องเย็นกว่านี้
อ่ามันจะอุ่นกว่านี้ที่เย็นตอนเช้า
อ๋ อ
ไหนก่อนนครยัง ก่อนที่เป็นก่อนก่อนคู่อ่ะ
เออเออคือคืออะไร
จำไม่ได้หรอก
นั่นคือเป็น เรือนจำนะเรือนจำ
อ่าก็เอา
อันคาซัสป่ะอ่าที่มีเคยเคยมีแสดงในหนัง
เดี๋ยวเรา
อ่า The Rock นะที่ไปถ่ายทำเป็นคุกอันคาซัส อ่าแล้วข้ามมาจากโน่นอยู่นี่เป็นเกาะกลางทะเลแปซิฟิก เป็นคุกที่เขาบอกว่าไม่ไม่สามารถมีใครแหกคุกได้แต่ก็จะมี นะซึ่งสามารถแหกคุกนี้ได้ ก็ รู้นะก็คือ เป็นสะพานเหล็ก เท่านั้น อย่างอื่นไม่มีอัศจรรย์นะเป็นสะพานเหล็กที่ข้ามทะเลแปซิฟิก
มาสมุทร
อ่าข้ามมหาสมุทร เป็น สะพานข้ามมหาสมุทรแปซิฟิก ฝั่งขวามือ เอ่อ นี่เราไปดูสะพาน ดูตอหม้อเนี่ยข้ามไปตอหม้อแรกแล้วนะเราไปดูว่าป้ายที่เขาเขียนไว้บน ตอหม้อสะพานเขาเขียนไว้ว่าอย่างไร นะครับแล้วเราจะไปดูใกล้ๆที่ ริมข้าง โอ้อากาศเย็นมากครับ สำหรับคนไทยถือว่าหนาวละ เดินไปครับ พาไปดู ว่าตรงนี้เขาเขียนว่าอย่างไร
ข้างหน้า
ก็ ให้สังเกตสังเกตดู เขียนว่าอย่างไรบ้าง คุณวรพรไปอ่านนี่เขาเขียนว่า
ว่าอเมริกันเป็นสถาบัน
อเมริกัน
สถาบันโลหะ
Institute of Steel
Steel Construction Award Annual Award of Work
Construction อ่า Most อะไร
Annual Award of Mercy
Most
Most Beautiful Steel Bridge
อ่า Most beautiful
Class A
เหล็กเหล็กเหล็กเกรดเอ อ่า
สวยที่สุดในการสร้างสะพาน ยกขึ้นหน่อยดีกว่า
ฮะ
ตรงนี้นะ
สะพานมันเคยเป็นแบบนี้ไหม
นี่เป็น
ไกลไหม
ตะข่ายกั้นคนจะตกแต่ดูฝั่งซ้ายไม่มีตะข่ายเพราะว่าฝั่งนู้นคนจะไม่ดูใช่ไหม
อือฮึ ครับ
เพราะคนที่จะข้ามมาทางโกลเด้นเกตที่มาจาก
อ่า
แคลิฟอร์เนียหรือว่ามาจากโอ๊คแลนด์
คนคนนิยมมาฆ่าตัวตายที่นี่กัน
อ๋อ
เพราะคือดึงโดดลงไปตายแน่สองดัง
ถ้าใครนะฮะเบื่อโลกเบื่อประเทศไทยถ้าอยากเป็นข่าวระดับโลกที่ ซี เอ็น เอ็น ข่าวก็มาเนี่ยฮะสะพานโกลเด้นเกต ยินดีต้อนรับที่จะให้โดดสะพาน ถ้าโดดสะพานพุทธเนี่ยจะมีการข่าวเฉพาะในประเทศไทย ถ้าสมมติคุณมาโดดสะพานโกลเด้นเกตรับรองนะ ซี เอ็น เอ็น ทำข่าวคุณออกไปทั่วโลกแน่
ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรอด
เอาไม่รอดใช่ไหม
ใครเนี่ย
ตายทุกราย
อันนี้ค่ะถ้าใครกระโดดสะพานนี่ก็มีความผิดนะตายเนี่ยถ้าฆ่าตัวตายนี่ก็มีความผิดด้วยนะหรือว่าจะโยนโยนโยน
อ่า Is a warning section twenty ninety-three อ่าเนี่ย
Penal Code
in the state of California อะไร person who will อ่านเป็นภาษาอังกฤษให้ฟังหน่อยดิ
Who willfully drop or throw away object or missile from any toll bridge is guilty of a misdemeanor มีความผิดตามกฎหมาย
แปลแปล แปลว่าถ้าหาก
ห้ามกระโดดลงไปเอาของทิ้งลงไป
ใครมาโดดสะพาน หรือใครที่จะอยากดังเนี่ยติดคุกนะ ถ้าโดดไปแล้วไม่ตายติดคุก ถ้าโดนไป
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ตาย
<laughs> ถ้าโดดไปแล้วตายไม่เป็นไร ถ้าโดดไปแล้วไม่ตายเนี่ย ติดคุกครับ มีความผิด ดีฮะสะพานนี้เขาอนุญาตให้คนสามารถเดินข้ามไปดูฝั่งนู้นได้เลยนะ
อ่าฮะ
ได้ไหม
ได้ครับเดินไปได้แต่มันไกลมากเราเดินไม่ไหว
อ่า ไกลมากนะไม่เดินไปนู้นได้นะ
อ่าฮะ
นี่ก็เหมือนกันนี่ก็มีป้ายอีกละ
No U-turn เนี่ยเอาเฮ้ย สบายอะไรวะ ระวังจักรยาน
นี่เรามาเจออีกป้ายหนึ่งละ
อ่าฮะ
ป้ายนี้เขาเรียกว่า no no U-turn
ไม่ให้รถยูเทิร์นรถกลับ
อ๋อ
จักรยานอ่ะ ไม่ได้ให้เลี้ยวกลับ
ไม่ อ๋อไม่ไม่ให้คนนะ <laughs> นึกว่าห้ามคนไม่ให้ยูเทิร์นแล้วก็เขากลับไม่ได้อ๋อต้องรถยนต์อยู่ด้านนู้นนะครับ
โน่รถยนต์รถยนต์
นี่
ห้ามรถ
นี่ฮะนี่คือสายสลิง ซึ่งนี่ครับ ดูดูมือผม
อันนี้อันนี้
เนี่ยโอบ
มือมือ
กำไม่มิดแล้ว
ไงตรงนี้ก็มี
อ่านี่เป็นสี่เส้น ที่คล้องกับ ด้านบน อ่า เนี่ยถ้าแหงนคอขึ้นบนเนี่ยจะมองเห็นเมฆ เคลื่อนตัวไปเหมือนว่าตัวเราลอยอยู่บนอากาศเลย แล้วก็ดูน็อตเริ่มมีสนิมแล้ว เดี๋ยวเราจะแจ้งเจ้าหน้าที่
เหมือนมันไหลไปไหลมาว่ะ
อ่า
แต่ไปมองเดี๋ยวเวียนหัวครับ ไปไปที่ต้นแรก
ไปไหน อ่าดูที่ป้าย เห็นป้ายนี้ไม่ต้องตกใจนะสำหรับคนเดินแล้วก็จักรยานนี่ไม่มีปัญหาป้ายนี้สำหรับรถยนต์ที่วิ่ง
คือเราต้องไปถึงกี่โมง
ข้ามสะพาน นะ
สามสิบกว่านาทีจะลง
ไม่ให้กลับรถเท่านั้นเอง
ฮะ ฮะ
ดูเอาอีกครั้งหนึ่ง
ไป
เสร็จแล้วก็กลับแล้ว
นั่นคือ นั่นคือคุก อันคัสอะไรนะอันคัสซา
อันพาส
อะไรนะ อันคาทัสนะเดี๋ยวนั่นคือคุกอันคาทัส ซึ่ง เอ
ฝังนักโทษอุก่ชะกัน
อไม่สามารถมีใครแหกคุกได้แต่ไม่ปิดละปิดละคุกนี่ตายไปหมดละ
แล้ว มันคือใจ
มีฉลามเยอะ
อ่า
น้ำเย็น
น้ำเย็นฉลามเยอะ
อ่า
ผมจำได้เคยดูหนัง The Rock ใช่ไหม
เดี๋ยวล็อกครับ
อ่า The Rock นะหนัง The Rock ถ่ายทำที่นี่
อ่าเราเอาตรงแค่นี้นะ
ขอบคุณ เราจะจบที่ที่นาสะพานตรงป้ายยูเทิร์น สำหรับรถห้ามยูเทิร์นแต่สำหรับคนจะกลับละ
คือคือ ไกล
หาหรอก